สายตาของฉันแข็งทื่อไปชั่วขณะเมื่อฉันเห็นลูกสาวของฉันเดินเข้ามาในบ้านเสื้อผ้าที่เธอสวมอยู่เป็นแขนสั้นทำให้ฉันเห็นรอยช้ำที่ปกติแล้วควรจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำทั้งแขนทั้งขาใบหน้าของเธอดูซีดเซียวอย่างน่าตกใจริมฝีปากสั่นเล็กน้อย และดวงตาที่เคยเปล่งประกายของเธอกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวน้ำตาของฉันเริ่มเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวหัวใจฉันเหมือนถูกบีบรัดราวกับถูกกำมือหนาของใครบางคนยึดไว้แน่นๆฉันรีบเดินเข้าไปหาเธอ และเอื้อมมือแตะแขนเล็กๆของเธอลูกสาวสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะคลายความตึงเครียดออกมาแต่รอยช้ำและสีของผิวหนังที่เปลี่ยนไปทำให้ฉันรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเรื่องนี้ร้ายแรงเกินกว่าที่ฉันจะนิ่งนอนใจได้หัวใจฉันเต็มไปด้วยความโกรธ และความไม่เชื่อฉันกดโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเลขของลูกเขยมือสั่นราวกับจับมีดแหลมฉันต้องรู้ว่าทำไมลูกสาวฉันถึงเจ็บปวดแบบนี้ฉันต้องการคำตอบทันทีสายสัญญาณดังขึ้นและฉันได้ยินเสียงตอบรับอย่างเย็นชาราวกับไม่มีความรู้สึกแม่ทำอะไรได้เสียงนั้นเรียบเฉยและเย็นชาอย่างน่ากลัวลูกทำลูกเป็นแบบนี้ทำไมฉันถามเสียงสั่นน้ำตาเริ่มไหลไม่สามารถกลั้นได้เขาตอบกลับอย่างไม่สะทกสะท้านผมตีเองคำพูดนั้นเหมือนมีดปักกลางหัวใจฉันทุกสิ่งที่ฉันเคยคิดว่าฉันเข้าใจเกี่ยวกับครอบครัว และความรักของเขาพังทลายลงตรงหน้าตีเองทำไมถึงทำร้ายลูกฉัน เสียงฉันเริ่มดังขึ้นด้วยความโกรธและความเจ็บปวดลูกเขยยังคงเย็นชาเธอต้องเรียนรู้บทเรียนบางอย่างแม่อย่ามาแทรกความโกรธของฉันพุ่งสูงขึ้นฉันแทบไม่สามารถหายใจได้น้ำตาไหลลงมาปรอยๆลูกสาวยืนกอดตัวเองแน่นๆราวกับต้องการปกป้องตัวเองจากโลกที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายฉันก้มลงมองใบหน้าของเธอใจฉันเจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นรอยฟกช้ำ และรอยแดงบนผิวหนังอ่อนนุ่มของเธอแม่หนูเจ็บเสียงเล็กๆของเธอกระซิบผ่านน้ำตาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับหัวใจฉัน ฉันรีบกอดลูกสาวแน่นๆปลอบโยนเธอ และสัญญากับตัวเองว่าฉันจะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายเธออีกไม่ว่าใครจะคิดว่าแม่ไม่มีสิทธิ์ฉันรู้ว่าฉันต้องทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกฉันเริ่มมองรอบตัวบ้านรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปสำหรับลูกสาวฉันบ้านที่เคยเป็นที่ปลอดภัยกลับกลายเป็นเหมือนกับคุกที่เต็มไปด้วยรอยบาดเจ็บทางร่างกายและจิตใจ ฉันนั่งลงข้างๆเธอเอามือเล็กๆของเธอมากุมมือฉันน้ำตาของเธอหยดลงบนฝ่ามือฉันฉันสังเกตเห็นรอยช้ำที่ข้อมือ และแขนของเธอที่ยังคงแดงก่ำอยู่เธอสั่นไปทั้งตัวฉันไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไปความรักและความห่วงใยของแม่ผลักดันฉันให้ลุกขึ้นเพื่อหาทางช่วยเหลือทันที ฉันเริ่มโทรหาญาติและเพื่อนสนิทที่สามารถช่วยได้พยายามหาคำแนะนำเกี่ยวกับการรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ขณะเดียวกันฉันก็พยายามคุมสติของตัวเองไม่ให้ความโกรธ และความเจ็บปวดครอบงำจนทำให้ฉันตัดสินใจผิดพลาดลูกสาวของฉันนั่งบนโซฟาพยายามเก็บตัวเองให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ร่างกายเล็กๆของเธอสั่นสะท้านราวกับทุกแรงสัมผัสเป็นภัยฉันเริ่มสังเกตว่ารอยช้ำบางส่วนมีลักษณะเฉพาะเจ็บ และบวมขึ้นอย่างชัดเจน มันบอกฉันว่าลูกสาวไม่ได้แค่ล้มหรือโดนอะไรเล็กน้อยเธอถูกตี และถูกทำร้ายมาเป็นเวลาหนึ่ง ฉันคิดถึงเรื่องราวทั้งหมดของเธอในช่วงเดือนที่ผ่านมาสิ่งที่ฉันพลาดไปความเปลี่ยนแปลงที่ฉันไม่ทันสังเกตพฤติกรรมที่เธอพยายามปกปิดฉันรู้สึกว่าฉันเป็นแม่ที่ล้มเหลวแต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป ฉันตัดสินใจว่าเราต้องออกจากบ้านชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของลูกสาวฉันรวบรวมสิ่งของจำเป็น และพาเธอไปที่บ้านเพื่อนสนิทที่นั่นเธอสามารถพักผ่อนและรู้สึกปลอดภัยได้ระหว่างทางเธอเงียบฉันจับมือเธอไว้แน่นๆ และพยายามพูดคุยเพื่อให้เธอรู้สึกปลอดภัยหนูไม่ต้องกลัวนะลูกแม่อยู่ตรงนี้แล้วฉันกระซิบเบาๆเธอพยักหน้าน้ำตาของเธอไหลไม่หยุดฉันโอบกอดเธอแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อถึงบ้านเพื่อนฉันนั่งลงและเริ่มตรวจร่างกายของลูกสาวอย่างละเอียดรอยช้ำบนแขนและขาแดงและบวมบางส่วนมีรอยฟกช้ำลึกฉันรู้ทันทีว่าเราต้องพาเธอไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายและทำบันทึกทางการแพทย์เพื่อเป็นหลักฐานในขณะที่ฉันพาลูกสาวไปพบแพทย์ฉันก็เริ่มคิดถึงลูกเขยอีกครั้งความเย็นชาของเขาการพูดจาแบบไม่รู้สึกผิดการที่เขากล้าใช้ความรุนแรงกับลูกสาวของฉันราวกับเป็นเรื่องธรรมดาความคิดเหล่านี้ทำให้ฉันโกรธจนแทบจะระเบิดแพทย์ตรวจร่างกายของลูกสาวอย่างละเอียด และบอกฉันว่ารอยช้ำบางส่วนต้องใช้เวลาในการหาย และมีบางจุดที่ต้องระวังเพราะอาจทำให้เกิดอาการบาดเจ็บซ้ำหรือซ่อนอาการอื่นๆไว้ฉันนั่งฟังอย่างตั้งใจจดบันทึกทุกคำพูดของแพทย์ และถามถึงวิธีการปกป้องและฟื้นฟูร่างกายของลูกสาวลูกสาวนั่งอยู่ข้างๆฉันมือเล็กๆของเธอเกาะแขนฉันแน่นราวกับต้องการความมั่นใจว่าฉันจะไม่ทิ้งเธอไปไหนฉันสัญญากับตัวเองว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ และจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอปลอดภัยจากคนที่ทำร้ายเธอหลังจากออกจากโรงพยาบาลฉันกลับไปบ้านเพื่อนและเริ่มวางแผนต่อไปว่าจะจัดการกับลูกเขยอย่างไรฉันรู้ว่าไม่สามารถปล่อยให้เขาใช้ความรุนแรงต่อไปได้ฉันเริ่มปรึกษากับนักกฎหมายเพื่อเตรียมเอกสารและหลักฐานที่จำเป็นในขณะเดียวกันฉันก็พยายามให้กำลังใจลูกสาวปลอบใจเธอ และสอนให้เธอรู้จักพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเอง เพื่อให้เธอไม่เก็บความเจ็บปวดไว้คนเดียว ฉันรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังยาวไกล และเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่ความรักและความห่วงใยในฐานะแม่เป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ฉันยืนหยัดฉันไม่ยอมให้ใครทำร้ายลูกสาวของฉันอีกไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามในทุกๆวันฉันคอยสังเกตพฤติกรรมของลูกสาวพูดคุยกับเธอ และทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยฉันพยายามสร้างสภาพแวดล้อมที่เธอสามารถเติบโตอย่างมั่นใจและไม่กลัวโลกภายนอกฉันยังคงรวบรวมหลักฐานทั้งหมดทั้งรูปถ่ายบันทึกทางการแพทย์ และข้อความที่ลูกเขยส่งมา เพื่อนำไปใช้เป็นหลักฐานทางกฎหมายและปกป้องสิทธิ์ของลูกสาวความโกรธความเจ็บปวดและความรักผสมปนเปกันอย่างซับซ้อนในใจฉันฉันรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ง่ายแต่ฉันเชื่อว่าความรักของแม่ และความมุ่งมั่นที่จะปกป้องลูกจะเป็นแรงผลักดันให้ฉันผ่านทุกอุปสรรคฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเผชิญกับความจริงแบบนี้ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นฉันก็ต้องสู้และยืนหยัดเพื่อคนที่ฉันรักที่สุดทุกครั้งที่ลูกสาวมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน แต่ในขณะเดียวกันความรักและความมุ่งมั่นก็ผลักดันฉันให้ก้าวต่อไป ฉันเริ่มวางแผนระยะยาวเพื่อให้ลูกสาวไม่ต้องเผชิญหน้ากับความรุนแรงอีกไม่ว่าจะเป็นการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กการหาสถานที่ปลอดภัย หรือการเตรียมแผนรับมือหากลูกเขยพยายามเข้ามาใกล้ ฉันยังคงคอยอยู่เคียงข้างเธอทุกวันพูดคุยปลอบใจ และเตือนให้เธอรู้จักระมัดระวังตัว ในขณะเดียวกันฉันก็เริ่มรวบรวมกำลังใจจากเพื่อนและครอบครัว เพื่อให้แน่ใจว่าฉันไม่ได้ต่อสู้คนเดียว เพราะฉันรู้ว่าการต่อสู้เพื่อปกป้องลูกสาวไม่ใช่เรื่องง่าย ฉันเริ่มเขียนบันทึกเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่รอยช้ำแรกจนถึงวันนี้ เพื่อเป็นหลักฐาน และเป็นเครื่องเตือนใจตัวเองว่าฉันต้องไม่ยอมแพ้ ทุกครั้งที่ลูกสาวยิ้มแม้เพียงเล็กน้อย ฉันรู้สึกว่าความพยายามของฉันไม่สูญเปล่า ฉันยังคงพาเธอไปทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เธอรู้สึกว่าชีวิตยังมีความสุขและปลอดภัย ฉันเริ่มสอนเธอเกี่ยวกับสิทธิ์ของตัวเองวิธีปกป้องตัวเอง และการเรียกร้องความยุติธรรม แม้ว่าความทรงจำของรอยช้ำจะยังอยู่แต่ฉันพยายามสร้างความทรงจำใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยความรักความปลอดภัย และความเชื่อมั่นในตัวเอง ความรักของแม่คือสิ่งที่ไม่อาจเปรียบเทียบได้ แต่เมื่อเห็นลูกสาว เต็มไปด้วยรอยช้ำ และความหวาดกลัวหัวใจฉันเหมือนถูกบีบรัด ด้วยกำมือเหล็กฉันไม่สามารถนิ่งเฉย และปล่อยให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปความรู้สึกเจ็บปวด และความโกรธผสมปนเปกันจนทำให้ฉันไม่สามารถหายใจได้ตามปกติ ลูกสาวเดินเข้ามาในห้องน้ำหนักตัวเล็กๆของเธอสั่นไปทั้งตัวรอยแดง และรอยช้ำเต็มแขนและขาใบหน้าซีด และดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวทำให้ฉันน้ำตาไหลไม่หยุดเธอไม่สามารถพูดอะไรได้ชัดเจนนอกจากกระซิบเสียงเบาแม่หนูเจ็บฉันรีบเข้ามากอดเธอแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้มือของฉันลูบไล้แขน และหลังของเธออย่างเบามือแต่หัวใจฉันกลับเต้นแรงราวกับต้องการระเบิดออกมารอยช้ำบนผิวเนียนของลูกสาวทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีมีดแทงเข้ามาที่อกทุกครั้งที่มองเห็น ฉันจับโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเลขของลูกเขยเสียงเรียกดังไปยังอีกด้านหนึ่ง แต่กลับได้รับคำตอบที่เย็นชาและเรียบเฉย แม่ทำอะไรได้ผมตีเองคำตอบนั้นเหมือนสายฟ้าแลบความโกรธ และความเสียใจพุ่งทะลุออกมาจากอกฉันแทบไม่อยากเชื่อว่า เขาจะพูดแบบนั้นได้ราวกับความเจ็บปวดของลูกสาวเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ไม่สำคัญ ฉันถามเสียงสั่นทำไมถึงทำร้ายลูกฉันทำไมถึงใช้ความรุนแรงแบบนี้เขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงนิ่งเฉยเธอต้องเรียนรู้บทเรียนบางอย่างแม่อย่ามาแทรกความโกรธของฉันพุ่งสูงขึ้นจนเกือบจะคลั่งฉันรู้สึกว่าความรักของแม่กำลังแปรเปลี่ยนเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ฉันต้องปกป้องลูกสาวอย่างถึงที่สุดฉันนั่งลงข้างๆลูกสาวพยายามเก็บน้ำตา และพูดปลอบใจเธอแม้ว่าฉันเองก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสับสนแม่อยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องกลัวนะลูกฉันกระซิบเบาๆเธอพยักหน้าน้ำตาไหลอาบแก้มเล็กๆของเธอมือเล็กๆของเธอเกาะแขนฉันแน่นๆราวกับต้องการความมั่นใจ ฉันเริ่มสังเกตรอยช้ำอย่างละเอียดบางรอยแดงเข้ม และบวมขึ้นอย่างเห็นได้ชัดฉันรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่การล้มธรรมดาแต่เป็นการทำร้ายที่ตั้งใจความคิดของฉันวงเวียนไปที่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่ฉันไม่ทันสังเกตพฤติกรรมที่ลูกสาวพยายามปกปิดความหวาดกลัวที่เธอพยายามเก็บไว้เพียงลำพัง ฉันตัดสินใจพาเธอไปพบแพทย์ทันที เพื่อให้มีหลักฐานทางการแพทย์ และตรวจสอบร่างกายของเธอ แพทย์ตรวจรอยช้ำและบอกว่าบางส่วนต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะอาจเกิดอาการบาดเจ็บซ่อนเร้น ฉันจดบันทึกทุกคำพูดของแพทย์ และถามถึงวิธีป้องกัน และฟื้นฟูร่างกายของลูกสาว ระหว่างทางกลับบ้านฉันคิดถึงลูกเขยความเย็นชาของเขาความไม่แยแส ต่อความเจ็บปวดของลูกสาว และความกล้าที่ใช้ความรุนแรงราวกับเป็นเรื่องธรรมดา ฉันรู้ว่าฉันต้องจัดการกับเขาในเชิงกฎหมาย เพื่อปกป้องลูกสาวไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ฉันเริ่มรวบรวมหลักฐานทั้งหมดทั้งรูปถ่ายบันทึกทางการแพทย์ และข้อความที่ลูกเขยส่งมา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการดำเนินการทางกฎหมาย ฉันยังคงอยู่เคียงข้างลูกสาวทุกวันพูดคุยปลอบใจ และทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ฉันพาเธอไปทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เธอรู้สึกว่าชีวิตยังมีความสุข และสามารถปลอดภัยจากความรุนแรง ทุกครั้งที่ลูกสาวยิ้มแม้เพียงเล็กน้อย ฉันรู้สึกว่าความพยายามของฉันไม่สูญเปล่า ฉันเริ่มสอนเธอเกี่ยวกับสิทธิ์ของตัวเองวิธีปกป้องตัวเอง และการสื่อสารความรู้สึก เพื่อให้เธอไม่เก็บความเจ็บปวดไว้คนเดียว ฉันเริ่มวางแผนระยะยาวเพื่อให้ลูกสาวไม่ต้องเผชิญกับความรุนแรงอีกไม่ว่า จะเป็นการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กการหาสถานที่ปลอดภัย หรือการเตรียมแผนรับมือหากลูกเขยพยายามเข้ามาใกล้ ฉันคอยสังเกตพฤติกรรมของเธอทุกวันดูแลความรู้สึก และสร้างความมั่นใจว่าชีวิตของเธอปลอดภัย ฉันติดต่อเพื่อนและครอบครัวเพื่อขอคำปรึกษา และกำลังใจเพราะฉันรู้ว่าการต่อสู้เพื่อปกป้องลูกสาวไม่ใช่เรื่องง่าย ฉันเริ่มเขียนบันทึกเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่รอยช้ำแรกจนถึงวันนี้ เพื่อใช้เป็นหลักฐานและเตือนใจตัวเองว่าฉันต้องไม่ยอมแพ้ ทุกคืนฉันนั่งคุยกับลูกสาวเกี่ยวกับความรู้สึกของเธอให้เธอเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่เธอกลัว เพื่อให้เธอรู้สึกว่ามีใครสักคนเข้าใจเธอ ฉันคอยเตือนให้เธอระมัดระวังตัว แต่ก็สอนให้เธอเข้มแข็ง และรู้จักเรียกร้องความยุติธรรม ความรักและความห่วงใยของแม่กลายเป็นแรงผลักดันให้ฉันต่อสู้ไม่หยุด ฉันพาเธอไปทำกิจกรรมเสริมสร้างความมั่นใจ และทำให้เธอได้พบปะกับเด็กคนอื่นๆ เพื่อให้เธอเรียนรู้ว่าชีวิตยังเต็มไปด้วยสิ่งดีๆแม้จะผ่านความเจ็บปวด ฉันยังคงรวบรวมหลักฐานและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเพื่อเตรียมดำเนินการ ฉันคิดถึงวิธีการที่จะทำให้ลูกเขยเข้าใจความผิดของเขา และต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง ฉันวางแผนทุกอย่างอย่างละเอียดทั้งด้านความปลอดภัยและด้านกฎหมาย ฉันคอยอยู่เคียงข้างลูกสาวทุกวันสอนให้เธอรู้จักรักตัวเองและปกป้องตัวเอง ฉันพาเธอไปทำกิจกรรมที่ทำให้เธอมีความสุข และลืมความเจ็บปวดที่ผ่านมา ฉันเริ่มสร้างเครือข่ายของผู้สนับสนุน เพื่อให้ลูกสาวรู้ว่ามีคนคอยปกป้องและช่วยเหลือเธอ ฉันสอนเธอเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ดี และไม่ดีเพื่อให้เธอเรียนรู้ที่จะระมัดระวัง และเลือกคนที่จะอยู่รอบตัว ฉันยังคงติดตามพฤติกรรมของลูกเขย และเตรียมแผนรับมือหากเขาพยายามทำร้ายลูกสาวอีก ความรักของแม่ทำให้ฉันยืนหยัดแม้จะเหน็ดเหนื่อยและเจ็บปวด ฉันคอยบอกลูกสาวว่า เธอมีค่าและมีสิทธิ์ที่จะได้รับความปลอดภัย และความรักที่แท้จริง ฉันพาเธอไปพบผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจเด็ก เพื่อให้เธอสามารถฟื้นฟูจากบาดแผลทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทุกวันฉันสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกสาวว่าโลกยังปลอดภัยสำหรับเธอ ฉันยังคงรวบรวมหลักฐานเตรียมดำเนินการทางกฎหมาย และวางแผนระยะยาวเพื่อปกป้องเธอ ฉันคอยอยู่เคียงข้างเธอพูดคุยปลอบใจ และเตือนให้เธอรู้จักปกป้องตัวเอง แม้ความทรงจำเกี่ยวกับความเจ็บปวดจะยังคงอยู่ฉันก็พยายามสร้างความทรงจำใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยความรักความปลอดภัยและความมั่นใจ ฉันสอนให้เธอเรียนรู้ที่จะยืนหยัดปกป้องตัวเอง และไม่กลัวโลกภายนอก ฉันรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังยาวไกล และเต็มไปด้วยความท้าทายแต่ความรักของแม่ และความมุ่งมั่นที่จะปกป้องลูกสาวคือแรงผลักดันให้ฉันก้าวต่อไป ฉันไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญกับความจริงแบบนี้ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นฉันก็ต้องสู้และยืนหยัดเพื่อคนที่ฉันรักที่สุด ทุกครั้งที่ลูกสาวยิ้มหรือหัวเราะแม้จะเล็กน้อยมันทำให้ฉันรู้ว่าความพยายามของฉันมีความหมายและไม่สูญเปล่า ฉันคอยสังเกตและสนับสนุนลูกสาวทุกวันสอนให้เธอรักตัวเองและปกป้องตัวเอง ฉันพาเธอไปทำกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ และสร้างความทรงจำดีๆ ฉันยังคงรวบรวมหลักฐานปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และวางแผนรับมือหากเกิดเหตุการณ์ซ้ำ ทุกคืนฉันนั่งพูดคุยกับลูกสาวเกี่ยวกับความรู้สึกของเธอ ให้เธอเล่าเรื่องราวและสิ่งที่เธอกลัว ฉันสอนให้เธอเข้มแข็งเรียกร้องความยุติธรรม และรู้จักรักตัวเอง ฉันพาเธอไปพบผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจเด็ก เพื่อให้เธอฟื้นฟูจากบาดแผลทั้งทางร่างกายและจิตใจ ฉันสร้างเครือข่ายสนับสนุน เพื่อให้ลูกสาวรู้ว่ามีคนคอยปกป้องเธอ และให้กำลังใจ ฉันคอยติดตามพฤติกรรมของลูกเขย และวางแผนเพื่อปกป้องลูกสาวจากการทำร้ายซ้ำ ความรักของแม่ทำให้ฉันยืนหยัดแม้จะเหน็ดเหนื่อยและเจ็บปวด ฉันคอยบอกลูกสาวว่า เธอมีค่าและมีสิทธิ์ได้รับความปลอดภัยและความรัก ฉันสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความรักเพื่อให้เธอสามารถเติบโตอย่างมั่นใจ ฉันสอนเธอเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ดี และไม่ดีเพื่อให้เธอรู้จักเลือกคนที่จะอยู่รอบตัว ฉันยังคงอยู่เคียงข้างเธอทุกวัน เพื่อให้เธอรู้สึกมั่นคงและปลอดภัย